สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาศึกษากันเรื่อง
การทดลองของฟรังก์และเฮิร์ต
ซึ่งมันค่อนข้างจะเออ
ต้องมาศึกษากันก่อนนะครับ
ไม่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการทดลองของฟรังก์และเฮิร์ตซ์
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการทดลองของฟรังก์และเฮิร์ตซ์นะครับ ฟรังก์และเฮิร์ตซ์ได้ทำการทดลองที่สนับสนุนทฤษฎีอะตอมของโบร์โดยใช้หลอดบรรจุแก๊สที่มีความดันต่ำซึ่งมีแคโทดเป็นตัวปล่อยอิเล็กตรอน และมีขั้วไฟฟ้าบวกสำหรับเร่งอิเล็กตรอน
ความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างขั้วทำให้อิเล็กตรอนมีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้น และเคลื่อนที่ตรงจากอะตอมของไอปลอดที่ฟรังก์และเฮิร์ตซ์ต้องการจะศึกษา
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศ วันนี้โอกาสทางการศึกษาต้องเกิดขึ้นอย่างมีคุณภาพและเท่าเทียมกัน
กระทรวงศึกษาธิการพร้อมแล้วที่จะเสริมเติมเต็มความรู้สู่เด็กไทยถึงบ้าน Tutor Channel พบกันที่ช่อง สิบเอ็ด ทุกวันเสาร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง
Tutor Channel เพื่ออนาคตชาติเพื่อโอกาสทุกคน
อ่ะ นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนแบบแค่สิบนาทีความจริงเราเรียนจบแล้วแหละแต่ว่าเราวันนี้เราไปเรียนที่เดียวเดี๋ยวเราจะทำโจทย์กัน อ่ะเริ่มจากการทดลองของฟรังก์และเฮิร์ตซ์ ฟรังก์และเฮิร์ตซ์เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนทฤษฎีอะตอมของโบร์คือระดับพลังงานที่ มีค่าไม่ต่อเนื่องกัน ก็คือทั้งสองคนนี้ได้ทำการทดลองโดยการฉีดอิเล็กตรอน พลังงานที่มีค่าน้อยกว่า สี่จุดเก้า อิเล็กตรอนโวลต์ ใส่อะตอมของไอปรอท แต่พอยิงเข้าไปแล้วเนี่ย อิเล็กตรอนเนี่ย จะสะท้อนกลับมาด้วยพลังงาน สี่ อิเล็กตรอนโวลต์เช่นเดิม ซึ่งการชนแบบนี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่น แต่พอเขาทำการทดลอง โดยการให้อิเล็กตรอนที่มีพลังงาน สี่จุดเก้า อิเล็กตรอนโวลต์ ยิงใส่อะตอมของไอ ยิงใส่อะตอมของปรอท พลังงานที่อิเล็กตรอนหลุดออกมา จะเป็นศูนย์อิเล็กตรอนโวลต์ก็คืออิเล็กตรอนตัวเนี้ยมันถ่ายโอนพลังงานให้อะตอมของปรอทเลย แต่พอถ้าสมมติ ยิงอิเล็กตรอนที่มีพลังงาน หกจุดศูนย์ อิเล็กตรอนโวลต์ใส่อะตอมของปรอท อิเล็กตรอนตัวเนี้ยมันจะสะท้อนพลังออกมา สี่ หนึ่งจุดหนึ่ง อิเล็กตรอนโวลต์ คือ อะตอมของปรอทก็จะสามารถดูดพลังงานเท่ากับ สี่จุดเก้า อิเล็กตรอนโวลต์เช่นเดิม ก็คือการทดลองเนี้ยมันสนับสนุนว่า อะตอมอะตอมของธาตุธาตุหนึ่งเนี่ยมันจะมีระดับพลังงานไม่ต่อเนื่องคือจะรับพลังงานแค่บางค่าเท่านั้น จบ โอเคนะ